ก็วันนี้นะฮะกะว่าจะมาเรียนสักหน่อยนะครับ แต่ว่า วันนี้ดันไม่สอนเฉยเลยนะฮะ ตอนนี้ก็แบบคิดอยู่นะว่าจะหาอะไรทำตอนนี้ดีเหมือนกันนะฮะ แต่ก็โอเค ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะฮะว่าวันนี้จะไปทำอะไรกันบ้างเนาะก็แล้วก็อันนี้ก็เป็น คลิปแรกด้วยนะฮะที่ได้มาลองอัดคลิป1วันนะทำอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรบ้างนะครับผม ก็ตอนนี้นะฮะผมก็ได้เข้ามาอยู่ในห้องสมุดแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ 8:30แล้วเนาะ ก็เข้ามานั่งจดโน้ตหาคำศัพท์อะไรใหม่ๆพวกนี้เพิ่มต่อนะฮะ แล้วก็ตอนนี้มันตอนเช้าด้วยแหละนะ ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมานั่งฆ่าเวลาเขียนหาคำศัพท์อะไรพวกนี้เพิ่มนะฮะ แล้วก็คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแรกเลยนะฮะที่ผมได้มาลองอัดคลิปแบบเปิดหน้าแบบเต็มๆ ปกติเนี่ยคือผมจะทำแต่คลิปเกมอะไรพวกนี้ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดหน้าอยู่แล้วนะ แต่ว่าคลิปนี้ผมก็จะมาลองทลายกำแพงตรงนั้นดูนะครับ เพื่อที่จะลองก้าวไปสู่จุดใหม่ๆนะครับ ที่จะลองทำอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ แต่ถึงยังไงนะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนสำหรับการที่เข้ามารับชมในคลิปนี้กันจริงๆนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ 10 โมงแล้วนะฮะ ก็กะว่าจะออกมาจากห้องสมุดไปหาอะไรกินข้างนอกดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะว่าวันนี้เราจะไปกินอะไร กันนะฮะวันนี้ ตอนนี้ก็มาเดินเล่นอยู่ที่สวนเบญจกิตินะครับ ก็ มาเรียกว่ามา ย่อยท้องนะครับ เมื่อกี้ไปกินข้าวมาเสร็จแล้วใช่ไหมก็ มาเดินเล่นสักหน่อยเนาะก็เดี๋ยว ตอนนี้คิดว่าเดี๋ยวผมจะไปหาพวกร้านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไป นั่งอ่านเขียนการบ้านที่จะต้องส่งให้ เป็นงานเขียนอะไรพวกนี้ต่อนะฮะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว จะไปที่ไหนยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ หลังจากที่ได้ไปเดินย่อยที่สวนเบญจกิติมาแล้วนะครับ ตอนแรกนะครับก็จะไปร้านหนึ่งนะฮะที่อยู่ตรงข้ามทางเข้าสถานีสามยอดนะครับผม แต่ว่าร้านนั้นเนี่ยเหมือนกับเขาไม่ให้ถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายรูปนะผมก็เลยตัดสินใจว่าจะไปอีกที่หนึ่งนะก็คือเป็นห้องสมุดแบงค์ชาตินะครับผมซึ่งก็เป็นที่ที่ผมชอบไปสิงอยู่ประจำนะครับ เวลาออกมาข้างนอกนะครับผมอย่างหนึ่งเลยคือรู้สึกว่าบรรยากาศมันดีมากจริงๆนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายกันแล้วนะฮะก็มีอยู่ประมาณเพียงเท่านี้นะฮะซึ่งนี่ก็เป็นคลิปแรกด้วยนะฮะที่ผมได้ทดลองทำดูนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับที่ทดลองเปิดหน้าแล้วก็อัดคลิปแนว vlog แบบนี้นะฮะซึ่งก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมสามารถติชมกันมาได้นะฮะถ้าเกิดว่าใครมีข้อคิดเห็นหรือข้อแนะนำอะไรยังไงนะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ